สวัสดีครับ ชาว FPSThailand .com ทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ Capture Card นะฮะจากค่าย AVerMedia นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย AVerMedia เนี่ยเป็นหนึ่งในเจ้าแรกๆเลยนะที่เราได้ทำความรู้จักกับคำว่า Capture Card นะครับ ทาง FPSThailand เองก็เป็นเจ้าหนึ่งที่ใช้ AVerMedia มาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับก็มีการสลับสับเปลี่ยนไปใช้ค่ายอื่นบ้าง ลองของ แบบว่ามีชื่อหรือไม่มีชื่อบ้างก็ลองๆกันไป เพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับบางแบรนด์เนี่ยมันจะมีปัญหากับบางเกม หรือว่ามันจะมีแบบความลื่นความ lag เวลาใช้พร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะตัวล่าสุดจากทาง AVerMedia นะครับมีชื่อว่า GC573 นะครับผม Live Gamer 4K ครับ ไปจนถึงขั้น 4K แล้วนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเราจะเจอปัญหาแบบ เฮ้ย Capture ตัวนี้ใช้ได้แค่ 720p 30 เฟรม 720p 60 เฟรม พอเป็น 1080p เป็น 30 เฟรม อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันนะฮะณปี 2019 นะครับผม คือตัว 1080p 60 fps เนี่ย มันเป็นพื้นฐานไปอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทะลุพื้นฐานไปอีกนะครับ ก็คือเป็น 4K 60 เฟรม HDR นั่นเองนะครับ ก็คือสามารถ capture ความเป็นวิดีโอตัวที่สามารถปล่อย HDR มาได้ ก็คือตัวนี้เนี่ยดึง HDR มาได้โดยตรง เช่น PS4 ที่เป็นตัว Pro นะครับ ที่ปล่อยสัญญาณ 4K HDR มาเข้าตัวนี้ก่อน แล้วก็เข้าสู่ stream อีกทีนึง คือบางทีเราอาจจะแบบ ถ่ายทอดความเป็น HDR จริงๆ ไม่ได้ แต่ว่าท้ายสุดแล้วการ์ดจอการ capture ตัวนี้ทำมาเพื่อที่จะถ่ายทอดตรงนั้นออกมาให้ได้เต็มที่นะครับ แล้วก็สามารถรองรับตัว frame rate เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 240 fps นะฮะที่เป็นนี่ครับเขาจะมีสเปคบอกนะฮะว่า 240 fps High Frame Rate Video Capture นะครับก็คือ frame rate มาเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหานะครับเขาสามารถรองรับได้สูงสุดถึง 240 เฟรมนะครับ แต่ว่าพอผ่านตัว Capture Process ออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะถ่ายทอดไปที่ 60 frame rate เป็น frame rate แพลตฟอร์มพื้นฐานของทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ฮะขยับมาที่เป็นตัว H265 Video Compression นะครับ ก็คือ encode ด้วยรหัส H265 แล้วนะครับ รวมไปถึงตัว RGB Lighting Effect ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ตัว Capture Card นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานกับตัว RE Central ได้นะครับ ซึ่งก็คือเป็นซอฟต์แวร์ที่ทาง AVerMedia เนี่ยเขาใช้คู่กับตัว Capture Card ของเขานะครับ สามารถรับเสียงนะฮะจากจุด1และ 5.1 ที่เป็น Surround Sound Pass Through ได้แล้วรวมไปถึง ทุกๆอย่างครับ ตอนนี้มันล้ำไปหมดแล้วนะฮะสำหรับ Capture Card ตัวนี้ กล่องก็จะมีความเงางามแบบนี้แหละฮะ นะครับ จบเรื่องกล่องไปนะครับ ด้านในกล่องครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตัว Capture Card ตัว Quick Guide นะครับ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น แนวทางการ setup เบื้องต้นง่ายๆ สั้นๆ นะครับผมถ้าเกิดคนที่ไม่เคยใช้เลยเนี่ยก็ลองเปิดดูนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัว HDMI cable นะครับผมดูคุณภาพสูงนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี่ฮะ ต้องเอานิ้วปิดโค้ดไว้ก่อนนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น key ของโปรแกรมที่ชื่อว่า Power Director เวอร์ชัน15 นะครับ ตัวนี้ ก็จะให้มาด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ คือต้องบอกว่า ตัว AVerMedia Capture Card ตัวนี้เนี่ยจะเกิดมาเพื่อคนที่เขาใช้สตรีมมิ่งนะครับผม 2 เครื่องขึ้นไปนะครับ บางคนจะถามว่าแล้วถ้าใช้เครื่องเดียวเนี่ยมันจะช่วยไหมอารมณ์แบบว่าใช้ตัว Capture Card เนี่ยเป็นตัว process ผมว่าอาจจะไม่ได้ช่วยมาก เพราะสุดท้ายแล้วมันใช้ตัว PC ของเราในการ encode อยู่ดีนะครับ แต่ก็อาจจะช่วยในเรื่องของการแบบ pass through สัญญาณเข้ามานะครับ ซึ่งถ้าคนที่ใช้เครื่องเล่นเกมเป็นเครื่อง stream แต่ว่าใช้เครื่อง play เนี่ย เป็นตัวแบบว่า ยิงสัญญาณเข้ามาแบบนั้นได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันทำมาเพื่อการรับสัญญาณจากอีกเครื่องหนึ่งมาสู่เครื่องสตรีมมิ่งนะครับ เครื่องนี้เนี่ยการ์ดตัวนี้เนี่ยจะเสียบไปที่เครื่อง stream นะครับ รับสัญญาณจากเครื่องเล่นเกมมาเข้านะฮะแล้วก็เอาออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวการ์ดเนี่ยก็จะรับสัญญาณเข้ามาที่ตัวระบบ หรือว่าตัวซอฟต์แวร์ที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็น XSplit นะครับผมรวมไปถึงพวก OBS ต่างๆ และรวมไปถึงตัว RE Central หรือว่า RECentral ของเขาเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องต่อผ่านตัว PCI Express นะครับผมที่เป็นตัว Gen 2 นะครับผมนี่จะ มีตัวแง่งของเขาอยู่นะครับ เป็น PCI Express นะครับ รู้สึกว่าจะเสียบเข้ากับตัวการ์ดจอได้ แต่ว่าที่เขา request เนี่ยก็คือ PCI Express X4 นะครับผมเป็นสล็อต X4 นะครับ นี่คือสล็อตที่ต้องเสียบ และนี่คือตัวการ์ดนะฮะ ปึ๊บ จะมีเขียนไว้ด้านหน้าว่า Live Gamer แล้วก็ตัวสันการ์ดเนี่ยก็จะมี ด้านนี้ฮะสันการ์ดก็จะมีตัวไฟ เดี๋ยวตอนเสียบเนี่ยเราจะให้ดูนะครับว่ามันมีไฟด้วย นะครับ ยึดไปใช้สล็อตเดียวนะครับ แล้วก็มีช่อง HDMI in และ out ด้วย นะครับ การ์ดขนาดเล็กครับ ทีนี้ก่อนที่จะซื้อตัวนี้เนี่ยพยายามเปิดดูเครื่องของเราก่อนนะครับว่าอีการ์ดจอของเราเนี่ย บางคนใส่การ์ดจอแบบ sink ใหญ่ๆบางทีมันปิดมิดพวกแบบว่าสล็อต PCI Express สล็อตอื่นๆนะครับ ซื้อมาแล้วเปิดเครื่องมาแล้วแห้งเลยนะฮะไม่มีสล็อตเสียบนะครับ ผมก็ลองเช็คดีๆก่อนแล้วกัน นะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการติดตั้งนะครับผมแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์เจ้า RE Central นะครับผมว่ามันจะมีหน้าตายังไงและใช้งานยังไงบ้างนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็เป็นการติดตั้งลงไปที่ตัวเครื่อง stream ของทางทีมงานเรานะครับ ก็คือใช้เสียบเข้าไปที่สล็อต PCI Express 16x เลยนะครับก็คือเอาง่ายคือสล็อตการ์ดจอนั่นเอง นะครับ ตัวนี้เนี่ยเพราะว่าเมนบอร์ดเราเนี่ยไม่ได้มีตัว PCI Express 4x อยู่ แต่ว่าก็สามารถใช้งานได้ครับ ตัว Windows ก็ detect เจอและ Bandwidth ก็วิ่งได้ตามปกตินะครับ กับเจ้าตัว 4K HDR นะครับ จากค่าย AVerMedia นะครับ ตัวนี้ GC573 ตอนนี้กำลังอัปเดต Windows อัปเดต Driver นะครับ แล้วก็รวมไปถึงเฟิร์มแวร์ของตัว Capture Card ด้วย จะมีสีสันประมาณนี้ครับ นี่คือ RGB ที่เขาบอกนะฮะ ตรงโลโก้ AVerMedia จะกระพริบตลอดเวลานะครับ สีโดดเด่นกว่าตัว LED ในเครื่องทั้งหมดเลยฮะ หลังจากที่เรานะฮะติดตั้งตัวการ์ดไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ลงในเรื่องของซอฟต์แวร์ driver แล้วก็เฟิร์มแวร์นะครับ เราก็จะมีลงตัวซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า RE Central 4 ด้วยนะครับจาก AVerMedia ซึ่งตัว RE Central เนี่ยก็ จริงๆตัวซอฟต์แวร์เนี่ยถ้าเทียบสำหรับผมนะครับผมแอบคิดว่ามัน หลายขั้นตอนนิดนึงแล้วอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนเป็น one stop service นะครับผมเป็นตัวEXE ตัวเดียวที่กดขึ้นมาแล้วดาวน์โหลดทีเดียวเลยนะครับ พอลงตัว RE Central ไปแล้วนะครับ ตัวหน้าแรกที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นหน้าที่เรียกว่า Capture หรือว่า Stream นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะอัดได้ทั้งตัวคลิปแห้งนะครับ และรวมไปถึงการ live stream ถ่ายทอดสดได้ด้วยนะครับผม ตัวอันนี้ซอสที่เปิดขึ้นมาเนี่ยผมเปิดมาจากอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่ยิงสัญญาณ in เข้ามานะครับ ก็จะเป็นตัว 4K HDR ไฟล์ที่ เปิดโชว์แสง HDR รวมไปถึงตัวเอฟเฟกที่มันเป็น HDR ต่างๆนะฮะแล้วก็ระดับ 4K ด้วยนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ทั่วไปครับใน YouTube นะฮะ แล้วก็รวมไปถึงไฟล์ที่เป็นวิดีโอต่างๆที่เราเปิด เพราะว่าเราไม่ได้มี Input ที่เป็นตัว เครื่อง Play 4 Pro นะฮะ ถ้าใครต้องการ ให้ทีมงานมีก็สามารถ donate มาได้หยอกนะ <laughs> โอเค หน้านี้ครับ ก็จะมีการเลือกนะฮะ Capture Mode ให้เป็น Single หรือว่า Multi นะครับ Single นี่ก็คือจะเป็นตัวจากการ์ดเพียวๆเลยไม่มีการ insert ตัว Layout หรือว่า Layer เข้าไปใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือก Record Quality ได้ นะครับเลือกให้เป็น Good ไป นะครับ หรือว่าจะเลือกอะไรก็ตามแต่ที่เราต้องการนะครับผม Good นี่ก็จะเป็นแค่ 1080p 720 นะครับผมหรือว่าเราจะ Optimal นะครับให้มันเป็น Quality ที่มากขึ้นด้วยได้เช่นกันนะครับในหน้านี้ นี่ฮะตัว Optimal มาก็จะเป็นนี่ครับ 3,840 คูณ 2,160 ก็คือ 4K นั่นเอง นะครับ แล้วก็สามารถที่จะบวก พวกโปรไฟล์ต่างๆขึ้นไปเองได้นะฮะ หน้าที่ 2 ของตัว Capture เนี่ยก็จะมีเรื่องของแพลตฟอร์มในการ live stream นะครับ ก็สามารถที่จะบวกแพลตฟอร์มขึ้นไปได้นะครับผม แพลตฟอร์มก็จะมีให้เลือกเป็น Twitch Ustream YouTube blah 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 Facebook ก็มี นะครับ ก็สามารถใส่ RTMP เข้าไปได้ด้วยเช่นกันนะครับผม นะฮะง่ายครับ ตัวเอาง่ายๆคือเรียกว่า RE Central เนี่ยเป็นหนึ่งในซอฟต์แวร์ สตรีมมิ่งในตัวได้ด้วย แล้วก็ Capture ในตัวได้ด้วยเช่นกันนะครับผมถือว่าเฉียบเลยทีเดียวสำหรับตัว RE Central นะครับ ถ้าเลือกเป็น Multi นะครับ เราก็จะสามารถใส่ Layout เพิ่มเติมเข้าไปได้ เช่นอันนี้คือ Basic Scene ก็คือตัว scene ที่เราเล่นเกมนะครับ จะ add ตัว แชทขึ้นมาก็ได้นะฮะ ก็ add ขึ้นมาได้ว่าจะเป็นแชทจากแพลตฟอร์มไหน นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว นี่ฮะ ตัว Streaming Multi Channel ขึ้นมาได้เช่นกันนะครับ ก็ตามชื่อครับที่เขาเขียนว่าเป็น Multi Mode ก็คือสามารถที่จะแทรกตัวซีนขึ้นมาเพิ่มได้นะครับ เพราะว่าตัวที่เป็นซิงเกิลเนี่ยมันก็จะเป็นแค่ซีนเกมหรือว่าซีนภาพ ที่เราต้องการนำเสนออย่างเดียวนะครับ นี่ก็เป็นซีนหลักๆของตัว iCentral นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ Setting นะฮะ ก็จะมีการ อัปเดตกันในนี้แหละนะครับ นี่ให้ check for update ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน4.3.0.40 นะครับ General Shortcut ก็มีนะฮะ Shortcut ก็จะมีให้ตั้งฮะ Start Stop Record นะครับ Start Stop Streaming นะครับ Take Snapshot นะครับผมนู่นนี่นั่นที่เราไม่ต้องใช้งาน นะฮะ คือถ้าเกิดคนที่ใช้งานตัวโปรแกรมแบบนี้ได้จนชินหรือว่าเพียงพอต่อการใช้งานของส่วนตัวเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้ซอฟต์แวร์อื่นอย่างเช่น OBS หรือว่า XSplit นะครับ แต่การใช้ซอฟต์แวร์เหล่านั้นเนี่ย มันก็สามารถที่จะจัดการได้ง่ายกว่าตัว iCentral นะครับ ให้มันเป็นแค่ driver แล้วเราไปจัดการใน XSplit หรือ OBS น่าจะง่ายกว่า นะครับ ก็ชัดเจนครับว่าสามารถรับสัญญาณ 4K HDR ได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็ใครที่สนใจอยู่ก็ลองเอาไปใช้ดูได้ครับสำหรับเจ้าตัวนี้ครับ สรุปนะครับนี่ฮะก็ถอดออกมาแล้วนะครับผมจากเจ้าตัว PC นะครับคือ AVerMedia นะครับผมตัว Live Gamer 4K ตัวนี้นะฮะหรือว่าเจ้ารหัส GC573 ตัวนี้นะครับ ข้อดีก็คือนั่นแหละฮะรับสัญญาณระดับสูงสุดถึง 4K 60 frame rate และมีสัญญาณ HDR เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็มีการ encode เป็นตัว H265 ด้วยนะครับหลายๆอย่างครับมันถูกพัฒนาขึ้นมาให้ดีขึ้น ใครที่เป็นเกมเมอร์ที่เริ่มเล่นแบบว่าพวกเครื่อง PS4 Pro หรือว่าภาพเริ่มเป็น 4K แล้วเนี่ยนะครับผมเคยเจอกับปัญหา Capture Card เก่าของผมพอผมใช้จอเป็น 2K ปุ๊บเนี่ยแล้วพอจะกดโคลนสัญญาณนะครับแล้วกล่องที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเป็นแค่ 1080p 60 frame rate นะครับมันโดนเด้งกลับมาครับพอเรากดโคลนจอปุ๊บมันเด้งกลับมาเป็น 1080p ทั้งคู่ซึ่งจอ 2K ที่ได้มาเนี่ยคือ ไร้ค่าเลยนะครับก็คงจะคล้ายๆกันฮะอันนี้คือจะมีผลกับตัวคนที่ใช้เครื่อง PS4 ที่ยิงสัญญาณเป็น 4K เข้าตัวจอทีวีใหญ่ๆแล้วส่งเข้า Capture Card มาเป็นเครื่อง Encode อีกทีหนึ่งครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สุดแล้วฮะตอนนี้สำหรับค่าย AVerMedia ในยุคตอนนี้นะปี 2019 ช่วงต้นปีนี้นะครับที่ผมได้มานะครับกับเจ้า AVerMedia ตัวนี้นะครับ GC 573 ตัว 4K HDR ครับใครที่สนใจฮะลองซื้อได้แล้วตามร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอยู่ที่ Fortune นะครับผม1ล้านนะฮะลองไปติดตามกันดูได้แล้วก็วันนี้นะครับทาง FPSThailand AVerMedia แล้วก็ตัวผมเองนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ดีเธอคนนี้โปรดจงเข้าใจ